ขอบคุณมาก
ครับ
นี่ไงพี่ออสไง
ได้เห็นหน้าของชุบ
เอาเดินนำเลย
ไป
นำเดินนำครับ
จุด
ข้างในอาคารไม่เกี่ยว คนมาให้มันเท่
ใส่มือใส่แค่ใส่ได้หรอกันใส่แค่ใส่แค่นะไม่เห็นนะ ใส่แค่นะไม่เห็นนะ
เยอะไปเยอะ
อ้าวเข้ามา
ใช่รถไหน
เบอร์ 3ครับ เอาไปเดิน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 ไปเดินเดินไปหลักเมืองพี่เดินไปหลักเมือง เอาพวกเราไปเดินหลักเมืองไปหลักเมืองครับไปหลักเมืองไป
พี่เบ้ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวพร้อมแล้วจะได้สวย นี่พี่เบ้ มาตรงนี้เดี๋ยวจะได้สวยมาตรงนี้
ด้วยครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงใจถึงพึ่งได้ครับพี่น้องครับมีหลากหลายนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนะครับมีนโยบายอะไรที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินเป็นนโยบายอันดับต้นๆอยู่แล้วและทางพรรคให้ความสำคัญด้วยนะครับ สำหรับที่ทองเหลือนะครับเบอร์ 3 เขต 2 จังหวัดชุมพรของพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากสจเล็กก็จะเดินข้ามถนนมาเพื่อสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เมื่อสักครู่นะครับผมได้นำเรียนในเรื่องของขั้นตอนการสมัครรับเลือกตั้ง
ของเราอ่ะ ไปกินมาเตรียมพร้อม
อย่างไรบ้างนะครับพอยื่นใบสมัครเสร็จก็จะมีขั้นตอน
วางเครื่องนี้ก่อนไหมวางนี่ วางไว้ก่อน เดี๋ยวนะ วางเครื่องนี้ก่อน
ลูกมะพร้าวมี10 ลูกนะครับมะพร้าวมี10 ลูก
พรรคพลังประชารัฐสานพลังประชารัฐร่วมสร้างชาติให้ยั่งยืนสานต่อสวัสดิการประชารัฐขับเคลื่อนเศรษฐกิจประชารัฐสร้างความสามารถและโอกาสที่เท่าเทียมเดินหน้าสังคม มีน้ำไม่มีจนทำมาแล้วและทำต่อทันทีลุงป้อม700เพิ่มเงินบัตรสวัสดิการประชารัฐเดือนละ700 บาทของ ก้าวข้ามความขัดแย้งประชาชนเป็นหนึ่งเดียวขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่เศรษฐกิจดีอดีตสจ.ประทิว3 สมัยและอดีต
พรครับ ก็ รอให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับท่านที่มีดอกไม้ก็มอบดอกไม้นะครับสำหรับท่านที่มีมาลัยก็มอบนะครับ แล้วก็ช่วยหลีกทางให้บรรดาพี่ๆสื่อมวลชนด้วยเพราะมีหลายท่านหลายสำนักมาทำ
นี่คืออำเภอเมือง อำเภอเมืองก็เขตเลือกตั้งที่หนึ่งก็ยกเว้นตำบลบางลึกตำบล
ของไทยของคน ระวังประเทศ เรื่องมันเอาวิ่งดีอย่างนี้มันเท